พาไปที่ประเทศจีนนะครับไปดูซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ตอนนี้กำลังดังเป็นพลุแตกเลยเกี่ยวข้องกับการปราบคอร์รัปชันครับ รัฐบาลจีนไฟเขียวให้ฉายซีรีส์เรื่องนี้ครับเรื่อง In the Name of People ที่มีทั้งหมด 55 ตอนผ่านทางช่อง
One corrupt official caught embattled with the Blind, and another busted for having money stashed in the closet.
ทีวีดาวเทียมหูหนานและก็ยังดูได้ทาง
This tantalizing scene is
ออนไลน์มาตั้งแต่เดือนเมษายนด้วยนะครับ
appear in the Chinese anti-corruption TV series
โดยซีรีส์เรื่องนี้ครับ ดัดแปลงมาจาก
In the Name of the People.
นิยายชื่อเดียวกัน
But what truly raises eyebrows, however,
อ้างอิงจากคดี ที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งโจเหมยเซน
could be that the show's main villain is a high-ranking government official.
เจ้าของบทประพันธ์และเป็นผู้เขียนบท เคยเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของเมืองซูโจวมณฑลเจียงซูแต่แม้จะทำงานแค่1ปีครับเขาก็สามารถเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐได้อย่างแจ่มแจ้ง
The TV drama focuses on the work of fictional anti-graft investigator whose job is to take down corrupt government officials, whether powerful bureaucrats
และก็ ยังหาข้อมูลเพิ่มเติมจาก ทางสำนักงาน อัยการด้วยครับ ส่วนนักแสดงก็มีแต่คนที่มีชื่อเสียงนะครับไม่ว่าจะเป็นลู่อี้คนที่เคยรับบทขงเบ้งในซีรีส์สามก๊กจางเฟิงอี้ครับผู้ที่เคยรับบทโจโฉในหนังเรื่องสามก๊กตอนโจโฉแตกทัพเรือและแม้จะฉายมาเกือบ3เดือนแล้วเรต
or low-ranking officers. 不管查到什么人，不管是哪个级别的干部，一查到
ติ้งละครก็พุ่งไม่หยุดครับ
But viewers who saw the first episode say the series doesn't appear to be entirely fictional,
ท่ามกลางกระแส ชื่นชมในโซ เชียลมีเดีย ในเรื่องการตีแผ่เรื่องราว
showing similarities between the character of
คอร์รัปชัน ให้สาธารณชนได้รับทราบ
corrupt official and Li Fengwen,
และการเอาจริงของรัฐบาลไม่ว่า
a former senior energy official who was found to have plundered 200 million yuan.
ผู้กระทำผิดจะมีตำแหน่ง ใหญ่โต ขนาดไหนครับ